ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลวงปู่แหวนสุจินโนนั้นเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่สิ่งที่ทำให้หลวงปู่แหวนเป็นที่รู้จักของชาวพุทธทั้งประเทศนั้นหาใช่วัดปฏิบัติทางธรรมของท่านไม่ หากแต่เป็นเรื่องของอภินิหารและอภินิหารอันเป็นที่โจษจันมากที่สุดก็คือกรณีหลวงปู่แหวนเหาะได้นั่นเอง จากเหตุการณ์ที่นายทหารคนหนึ่งพบเห็นพระภิกษุชราลอยอยู่บนก้อนเมฆขณะกำลังขับเครื่องบินเหนือน่านฟ้าและได้ตามหาตัวจนกระทั่งพบว่าเป็นหลวงปู่แหวนในเวลาต่อมานั้น เหตุการณ์อัศจรรย์นี้มิได้เป็นที่โจษจันกล่าวขานเฉพาะในหมู่ชาวพุทธไทยเท่านั้น เพราะเมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูสื่อฝรั่งต่างชาติเขาก็ถึงขนาดต้องส่งนักข่าวมาทำสกู๊ปข่าวกันเลย สื่อที่ว่านี้ก็คือเอเชียแมกกาซีน ซึ่งได้ส่งนายชาลส์บราวน์มาทำข่าวและเขียนเป็นบทความขึ้นมา บทความชิ้นนี้เขียนไว้ว่า ความเชื่อในสิ่งนอกเหนือธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องธรรมดาในเมืองไทย เพราะที่นี่มีผีและวิญญาณอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะปลูกบ้านเดินทางไปเมืองนอกหรือเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี ก็จะต้องมีผู้ชำนาญการคอยช่วยชี้แนะเช่นโหรคนเข้าทรง แม้แต่พระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็มีหลายรูปที่มีเรื่องศักดิ์สิทธิ์ให้เล่าถึงกัน หนึ่งในบรรดาพระสงฆ์นั้นก็คือหลวงปู่แหวนซึ่งผู้สื่อข่าวได้บรรยายให้เห็นถึงภาพพจน์ที่คละเคล้าด้วยเรื่องราวที่แสดงถึงอารมณ์ขันความน่าเชื่อถือความเคารพศรัทธาและความรู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตลอดจนปรัชญาของท่าน คณะของเรามีเจ็ดคนคือแพทย์สี่พยาบาลหนึ่งช่างภาพสองเพราะท่านนายกรัฐมนตรีมีบัญชาให้ถ่ายภาพของหลวงปู่แหวนเพื่อจะนำไปติดไว้ที่อาคารหลังใหม่ของโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ ปีนี้หลวงปู่แหวนอายุ เก้าสิบสอง ปีท่านยังสุขภาพดีแต่ตาเจ็บ คณะแพทย์จึงต้องเดินทางไปตรวจรักษาวัดอยู่ในหมู่บ้านดอยแม่ปังอำเภอพร้าวเหนือเชียงใหม่ไปร้อยกิโลเมตร ประชาชนเพิ่งจะได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่แหวนเมื่อห้าปีมานี้เอง ผู้เขียนเองยังไม่เคยได้ยินชื่อท่านมาก่อนชาวบ้านในแถบนั้นเชื่อว่าท่านเป็นอรหันต์เพราะท่านมีเมตตาธรรมต่อพวกเขามาก แต่ความจริงแล้วหากไม่มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้วคนในอำเภอพร้าวก็คงจะไม่มีใครได้ยินชื่อหรือรู้จักหลวงปู่แหวนอย่างในตอนนี้เลย เรื่องมีอยู่ว่านักบินแห่งกองทัพอากาศไทยคนหนึ่ง ขณะบินอยู่นั้น ผู้เขียนไม่ทราบว่าบินสูงแค่ไหน เอาเป็นว่าบินอยู่บนท้องฟ้า ปะปนอยู่กับหมู่เมฆ เขาก็สังเกตเห็นพระรูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่นอกเครื่องบิน เขาคิดว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด จึงเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ก็ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป นักบินคนนั้นกางแผนที่สำรวจว่าบริเวณนั้นคือที่ไหน ก็พบว่าอยู่เหนือดอยแม่ปัง เขาเดินทางไปที่นั่นและสอบถามชาวบ้านจนได้รู้ว่า หลวงปู่แหวนเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือมากที่สุด เขาจึงปลงใจเชื่อว่าน่าจะเป็นรูปเดียวกันกับที่เขาเห็น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่แหวนก็กลายเป็นพระที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ ผู้คนต่างพากันเดินทางไปนมัสการและอยากจะพบตัวท่าน รูปภาพและเหรียญรูปเหมือนของท่านก็มีขายทุกหนทุกแห่ง ในวันที่ผู้เขียนไปถึงนั้น มีรถโดยสารขนาดใหญ่สองคัน แต่เจ้าอาวาสไม่ให้ใครเข้าพบหลวงปู่แหวน ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นที่เข้าใจกันด้วยเหตุผลที่ว่าท่านแก่ชรามากแล้วและต้องการพักผ่อน หากใครอยากพบเห็นก็ให้มาแต่เช้า ผู้เขียนจะไม่เล่าเรื่องนี้ในรายละเอียด แต่เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งที่ได้ยินคนที่มาวัดแล้วไม่ได้พบหลวงปู่แหวนพูดกันว่า เจ้าอาวาสลั่นกุญแจขังท่านไว้ในห้อง อย่างไรก็ดี คณะของผู้เขียนได้เข้าพบหลวงปู่แหวนในห้อง แล้วช่วยกันประคองท่านออกมาที่นอกชานเพื่อถ่ายรูป นั่นนับเป็นครั้งแรกที่ผู้เขียนเห็นหลวงปู่แหวนและได้เห็นอย่างใกล้ชิด แต่ขอบอกถึงความรู้สึกจริงๆว่าไม่ได้เห็นว่าท่านมีอะไรพิเศษ ระหว่างที่ช่างถ่ายรูปนานถึงครึ่งชั่วโมง ท่านก็นั่งเฉย ไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ตาก็ไม่กระพริบ ทุกอย่างนิ่ง จนผู้เขียนนึกประหลาดใจว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เวลาผ่านไปสักพัก ผู้เขียนและเพื่อนรู้สึกเบื่อ จึงออกไปดูสถานที่ซึ่งสร้างใหม่เพื่อตั้งหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่แหวน เรื่องหุ่นขี้ผึ้งนี้หวังว่าผู้อ่านจะเคยอ่านพบในหน้าหนังสือพิมพ์กันบ้างแล้ว เรื่องหุ่นนี้เล่ากันว่านายแพทย์คนหนึ่งป่วย และเขาได้กราบขอให้หลวงปู่แหวนช่วย ผลก็คือเขาหาย เพื่อแสดงความกตัญญูและทำบุญพร้อมกันไปด้วย เขาจึงจ้างช่างปั้นจากพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซแห่งกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ปั้นรูปเหมือนหลวงปู่แหวน ซึ่งผู้เขียนคิดว่าเขาคงปั้นจากรูปถ่าย นายแพทย์คนนี้รวย เขาจ้างปั้นในราคาหนึ่งล้านบาท แต่ทางพิพิธภัณฑ์ตกลงปั้นให้ในราคาครึ่งหนึ่ง โดยขอปั้นหุ่นหลวงปู่อีกองค์หนึ่ง เพื่อตั้งไว้ที่กรุงลอนดอน แล้วในวันนี้หุ่นนี้เดินทางมาถึงเชียงใหม่ก็มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นนั่นคือทันทีที่เครื่องบินจอดฝนซึ่งกำลังตกอยู่ก็หยุดแดดออกจ้าและอากาศสดใส บัดนี้หุ่นขนาดเท่าตัวจริงของหลวงปู่แหวนตั้งอยู่ในห้องพิเศษและท่านผู้อ่านรู้หรือไม่เมื่อผู้เขียนเห็นรูปปั้นนั้นก็รู้สึกว่านั่นคือตัวหลวงปู่แหวนจริงๆ คือมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแม้แต่เล็บก็ขาวสะอาดสัดส่วนทุกอย่างเหมือนจริงมากที่สุดเพื่อนร่วมคณะก็รู้สึกอย่างนั้นจนเราสงสัยกันว่าองค์ไหนเป็นคนที่มีชีวิตกันแน่ เมื่อช่างภาพถ่ายรูปหลวงปู่แหวนเสร็จแล้วคณะของเราก็เดินทางกลับเชียงใหม่ผู้เขียนรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยจึงอดถามปนเย้าแหย่นายแพทย์คนที่ตรวจสุขภาพของหลวงปู่แหวนไม่ได้ว่า เขาคิดว่าหลวงปู่แหวนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นายแพทย์คนนั้นตอบว่าเขาเองก็นึกสงสัยเช่นกันเมื่อตอนที่อยู่ตามลำพังกับหลวงปู่แหวนเขาอยากจะทดสอบว่าท่านยังปกติดีหรือไม่เขาจึงพูดลอยๆขึ้นว่าสมัยหลวงปู่ยังหนุ่มออกธุดงค์บำเพ็ญสมาธิในป่า เมื่อพระจะบำเพ็ญเพียรศึกษาสมาธิปฏิบัติธรรมต้องธุดงค์เข้าป่าในหน้าแล้งเพื่อแสวงหาวิเวกสถาน นายแพทย์คนนี้หลวงปู่แหวนรู้จักมาก่อนผลปรากฏว่าหลวงปู่แหวนตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดถ้อยชัดคำว่าเจ้าก็เคยบวชเป็นพระแล้วยังมาถามอีก คำตอบเช่นนี้ทำให้คณะของเรายอมรับว่าจิตของหลวงปู่แหวนยังตื่นอยู่แต่ที่เด็ดยิ่งกว่านั้นก็คือนายแพทย์อีกคนหนึ่งเล่าว่าเขาเองเคยอยากรู้เป็นที่สุดว่าเรื่องที่นักบินเห็นหลวงปู่แหวนนั่งสมาธิอยู่ในอากาศนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงกราบเรียนถามว่าเป็นความจริงหรือที่ว่าหลวงปู่แหวนเหาะได้ หลวงปู่แหวนไม่เคลื่อนไหวอะไรไม่แสดงความรู้สึกตาก็ยังหลับแต่ริมฝีปากขยับนิดหนึ่งพอมองเห็นและน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดถ้อยชัดคำตอบว่าเธอคิดว่าฉันเป็นนกหรือ